รักเรานั้นลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆแค่ในวันนั้นฉันรักเธอก็คงได้เจอความจริง คงไม่ต้องทุกสิ่งทุกอย่างว่าฉันคือใคร จากนี้จะนานเท่าไร รัก เธอ
ฮัลโหล ยังไงครับ
ก็อันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับตอนนี้ก็กำลังรอโชว์อยู่นะครับผม
นี่ล่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้พี่จิมมี่กับพี่ซีกำลัง ถ่ายรูปอยู่ครับ
กับแฟนๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
สวัสดีครับ
<laughs> ตื่นยังคะคุณภูวิน
ตื่นครับ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอแฟนๆทุกคนนะครับผม
เออ เออ เพราะเป็นครั้งแรกด้วยเนาะไม่ค่อยได้เจอฝั่งนี้ไหมแฟนๆอะ
ใช่ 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 เคยมาแค่แบบเคยมาเจอแฟนยุโรปเป็น
แฟชั่น เออ
fashion week เฉยๆแต่ว่าอันนั้นก็จะแบบแค่เจอแบบหน้างานแต่ไม่เคยแบบเจอแบบใกล้ชิด
เออ เออ
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรก
เออ ใช่ไหม
เป็นครั้งแรกของเราสองคนที่มาแบบอิตาลีด้วย แล้วก็มาเจอแฟนๆด้วยก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับ
โอ๊ยโอเค
แล้วเห็น
And we're gonna see if you've done it well. Yes.
He's my brother.
เด็กมากแล้วมีใครมารักหรือยัง ฉันจะขอสัญญาสิ่งหนึ่งจะเหมือนเดิม อยากจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเหมือนที่เป็นตลอดมา และจะนานตลอดกาล
จบไปแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ ยังไงตื่นเต้นปะ
มันสนุกแล้วมันต้องปรับตัวแบบหน้างาน
เออ
มันไม่เหมือน energy อะไรที่เราเคยเจอกันมาก่อน
ใช่ปะ
ก่อนขึ้นคุยเลยบอกว่า ตื่นเต้น
เออ เราก็ตื่นปะพี่ปอน
ตื่นเต้นมากเหมือนกันเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่บอกไปนะที่ได้มาเจอแบบว่าแฟนๆแบบว่าไกลขนาดนี้
เออ
ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ให้แบบการตอบรับดีขนาดนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ฮอกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ ก็เมื่อวานเราไปเที่ยวที่โรมกัน
โอ้หลายที่
เยอะมากเยอะมากแล้วก็กินเยอะมากๆใช่ไหม
โอ้ ทุกมื้อ
เพราะว่าตอนนี้แรงเราสองคนคือพร้อมที่จะไปปล่อยให้แฟนคลับเต็มที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอิ่มมากๆนะครับ คือทีมงานดูแลดีมากๆ แล้วก็เป็นเมืองที่สวยงามมาก
งามแล้วก็คือเราชอบดูแบบพวกสถาปัตยกรรมแบบความโบราณอะไรของเขาคือแบบมันสวยมากเลยนะ แล้วก็มีความเป็น story ของเขาซึ่งพอเราไปดู story จริงๆก็คือแบบโหมันแบบน่าสนใจมากเลย
กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวแต่ว่าเราสองคนเที่ยวเสร็จภายในวันเดียวครับ
นี่
แต่ว่ายังเที่ยวไม่ครบนะ
โอเค
ยังเที่ยวไม่ครบ
เที่ยวไม่ครบ
คือเมื่อวานเที่ยวกันตั้งแต่9โมงเช้าใช่ไหมถึงเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ใช่ คือสถานที่ท่องเที่ยวเขาแบบเยอะมากๆ เยอะมากๆ อยากมาอีก
เอออยากมาอีกครับ
โชว์ใกล้พร้อมแล้วครับ ไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่โชว์นะครับ
ชีครับ
ภาพสุดท้ายที่ฉันได้จำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพที่เธอจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงามฉันยังจำเธ
Ciao, ciao, ciao bello. I think our answer is the same.
In Last Twilight, right?
Yeah, sure.
Ah.
One, two, three. Last Twilight EP
Episode 9
EP 9. Yeah, EP 9.
9 Episode 9
EP 9.
Very good.
Episode 9.
Come on, big applause.
ถ้าเธอได้ยินเสียงหัวใจเสียงข้างในใจฉันเธอจะเบื่อไหมที่ต้องฟังคำว่ารักซ้ำๆวันที่เธอนั้นทนฟังหน่อยแต่เธอจะพูดว่ารักบ่อยๆมันคือความจริงที่เกินจะล้นใจ จากใครที่รักเธอ ใจกันเธอไม่คิดไกลไกลกันแต่ฉันจะห้ามใจคนใกล้ตัวมันเธอก็หวั่นไหวห้องใจบ้างไหมเธอ เธอมันยังเก็บไว้ไม่ไหวจะโปรดได้ไหมที่ฉันคิดไกลจากเธอ
One, go.
เหมือนประตูวิเศษพาฉันไปพบเธอโลกใบใหม่
Amazing.
Amazing.
See you, Rob. I love you very much. Hello, come on, guys, go, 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 go. Thank you, thank you. See you last time. Bye bye.
Bravo, bravo.
ครับผมตอนนี้นะครับเราสี่คนก็อยากจะบอกว่าเสร็จแต่ก็ยังเหลืออีกนิดนึง
ใช่เดี๋ยว fansign ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับที่เป็นคนยุโรปมาเยอะนึกว่าจะเป็นแบบแฟนคลับที่จากเอเชียมาตามมาที่นี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ มีเยอรมันฝรั่งเศสคือมาหมดเลย
ใช่ สเป นคือทั่วยุโรปคือมาหมดเลยก็คือแบบรู้สึกประทับใจมากผมก็แบบดีใจมากๆที่ทุกๆคนให้การตอบรับเราดีมากๆนะครับ ก็
เออ
ขอบคุณมากๆเลยครับปอนคุณเป็นไงบ้าง
ที่บอกมีความสุขมากๆครับผมใช่ก็ตอนก่อนขึ้นเนาะเราสองคนคือตื่นเต้นกันมากเลย แต่ว่าพอได้รับพลังจากทุกคนแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรตื้นตันใจมาก
เออ
ใช่ก็ Amazing Amazing
แล้ว
จริงจริง
จริงๆคนที่นี่ energy ล้น
<chuckles>
โอ้เยอะไม่แต่ที่สำคัญคือเขาพูดเขาร้องเป็นเพลงไทยได้แบบชัดมากเลยนะ
เหลือสุดๆใช่
แล้ว
เออ
ใช่
ร้องเพลงเราที่เราร้องกันอ่ะได้ทุกเพลงนะ
ได้ทุกเพลง
ใช่
เออ
เออ
โอ้โหวันนี้ โหดจริง
real fans real fans
เอออันนี้ยอมรับเลย
เออ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มา support พวกเราถึงที่นี่นะครับผมก็ครั้งหน้าจะไปที่ไหนหรือว่าจะมีที่ไหนที่แบบ
ใช่
Amazing กว่านี้ก็
เออ
รอติดตามกันนะครับผม
แต่ว่าเราต้องลาแล้วใช่ไหมโรม
ใช่ครับผม
แต่ว่าอยากจะกลับมาอีกจริงๆอยากจะกลับมาอีกจริงๆนะครับไว้มีโอกาสเจอกันนะครับกรุงโรมครับ
โอเค เออเออ เออ
ได้ครับ
โอเคบ๊ายบาย
เจอกันครับทุกคน บ๊ายบ
See you ครับ
ดีครับ
าย